คะ
ก็จริงๆแก๊งนี้ก็คือแก๊งที่มาทำให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่ประมาณปีห้าเก้ากันนะก็แก๊งพวกนี้ก็เลยเป็นเรียกว่าเป็น เป็น เขาเรียก รวมรวมได้ได้รวมกันอีกครั้งหนึ่งในทำการทำจิตอาสาครับ
ค่ะ อืม วันนี้คือนัดกันมาเยอะไหม?
วันนี้วันแรกจริงๆมีอีกกลุ่มหนึ่งยังอยู่ที่มาเลเซียกันอยู่เลยยังไปขับรถเล่นกันอยู่เลยฮะจริงฉุกละหุกมากก็เพิ่งรู้กันเมื่อเมื่อเช้าเมื่อวานฮะก็แก๊งที่แก๊งที่กำลังไปขี่รถกันก็ตอนนี้ก็กำลังทยอยกลับมากลับมาประเทศไทย
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เท่าที่เห็นก็มากันหลายคนเหมือนกันนะคะที่รวมได้วันเนี้ย
ก็ก็จริงๆตรง ตรงนี้จะมีตรงนี้จะมี สองสาม กลุ่มฮะคือกลุ่มกลุ่มผมจะเป็นกลุ่มกลุ่มเยือนกลุ่มทางพี่ที่เป็นแก๊งจิตอาสานี้ฮะเขาจะเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มหลักทางนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ากลุ่มกลุ่มเราจะเป็นกลุ่มกลุ่มทางทางฝั่งพวกบางแคมหาชัยอะไรมาทางนี้
อืม แสดงว่าแบ่งชัดเจนว่าแบบใครดูแลฝั่งไหน รับส่งตรงไหน
ไม่ฮะไม่ครับกลุ่มเราคือกลุ่มเดียวกันตอน
ร่วมกันครับร่วมกัน
แต่ว่าเส้นทาง
ตอนตอนตอนรัชกาลที่เก้าเราจะเราเราเราจะแบ่งกันแต่ตอนพอเราทำให้รัชกาลที่เก้าตอนกลางเอ่อต้นต้นเขาเรียกประมาณสิบกว่าวันเนี่ย
อา อา สิบกว่าวันแรก
เราเราคุยกันชัดเจนว่าเราคือเราคือทีมเดียวกัน
ค่ะ
ตอนนี้พอมาของงานของราชินีก็ก็
ของพระพันปีหลวงอืม
ใช่ครับของพันปีหลวงครับแล้วก็ก็เลยคุยกับพี่เขาว่าว่าเฮ้ยเราเราจะรวมกลุ่มกันตรงนี้นะเราจะรวมกลุ่มกันตรงนี้ให้มันเป็นที่เดิมให้เป็นเหมือนกับครั้งครั้งที่ทำให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าใช่ครับ
ค่ะ อา ค่ะ รัชกาลที่เก้า เวลาเรียก เวลาชวน ชวนกันมาแบบทุกคนพร้อมใจกันมาเลยใช่ไหม ยินดีในการมา
เขาทักไปหาผมก่อนอีกว่า
อ๋อ
ว่าแบบพี่อาร์ตจะรวมกันที่เดิมไหมบอกโอเคโอเคเดี๋ยวขอขออ่านข่าวก่อนนะว่าว่าเอ่อเอ่อไว้ท่านไว้ที่ไหน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงๆเรายังตอนแรกไม่รู้ข้อมูลเลยว่าว่าไว้พระพันปีหลวงไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยครับก็
ค่ะ
ก็เลยก็เลยขอเดี๋ยวขออ่านข้อมูลก่อนพอได้เรารู้ว่าเอ่อได้ไว้ที่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะก็เลยนัดกันที่เดิมครับครับผม
อืม หลังจากนี้เรามี แพลน ยังไงบ้างในการที่จะมารับส่ง จะมีมาอีกไหม หรือว่าจะมาอีกทีวันไหน?
เดี๋ยวผมว่าน่าจะมีตามมาอีกเยอะครับอีกเยอะพอสมควรเพราะว่าน่าจะคนไทยน่าจะมาเยอะครับแล้วก็แล้วก็น่าจะมีจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วและ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าเราจัดการวางแผนกันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อืมตอนนี้คือได้คุยกันไว้แล้วหรือยังว่าแบบ อ่า ถ้าเกิดกำหนดการทุกอย่างชัดเจนเรียบร้อย เราจะมากันยังไงบ้าง?
ทำเหมือนเดิมเลยฮะทำเหมือนครั้งที่แล้วเลยฮะใครใครเราตอนนี้เราต้องบอกงี้ครับว่าว่าเราเราไม่ได้เป็นการส่งส่งประชาชนที่มาหาท่าน
อืม ค่ะ
ไปที่บ้านไม่ใช่เพราะตรงนี้มันจะเป็นที่ที่รถเข้ามาลำบากเราก็เลยจะส่งประชาชนถ้าสมมุติว่าเขาจะไปวงเวียนใหญ่
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราก็จะส่งออกไปทางปากคลองตลาดปากคลองอะไรเงี้ยประมาณนี้เราจะส่งออกออกให้เขาให้เขาออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดไม่ไม่ต้องเดินออกเงี้ยครับอันนี้อันนี้คือแผนที่วางไว้
อืม อืม
ส่งตามจุดที่เขาไปต่อรถได้ประมาณนั้น
ตั้งแต่แรก ใช่ครับส่งตามจุดที่เขาไปต่อรถได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องเดินอะไรเงี้ยครับอืมใช่
อืม อืม เรารับรู้ อา
ขออนุญาตถามถึงความตั้งใจของพี่อาร์ตว่าทำไมถึงกลับมาทำสิ่งนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับโดยการที่ปกติพี่อาร์ตจะไม่มีบริจาคของมีช่วยเหลือคนให้นางนะครับ
จ้ะ ผมรู้สึกว่าเป็นการเป็นการทำทำทำให้ไม่ได้ทำให้ท่านแล้วอะเป็นทำทำให้ประชาชนที่มาหาท่านมากกว่าสะดวกสบายมากขึ้นเพราะว่าจากเนี้ยอย่างเอ่อเราเชื่อว่า คนที่มาหาท่านส่วนใหญ่จะเป็นเจนเจนเราเจนสี่สิบอัพซึ่งซึ่งซึ่งวัยรุ่นบางคนก็เดินไม่ไหวแล้ว
ค่ะ อืม
<laughs> เดินเดินใช้ไม้เท้าแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าวัยเราเราควรจะมีการรับส่งวัยรุ่นที่มาหาท่านให้ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นเช่นออกไปหาทางทางรถให้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ไม้เท้าแล้วบางคนมารถเข็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นการบริการบริการประชาชนที่มาหาท่านได้มากที่สุดเพราะว่าเราอ่ะไม่สามารถเข้าไปข้างในไปบริการคนข้างในได้เพราะว่าน่าจะเป็นของของเอ่อทางวังซะมากกว่าอืม
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้คือจำเป็นมาก แล้วก็ทุกคนก็คือขอบคุณมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วยได้เยอะมากเลยในเรื่องของการเดินทาง
ครับ ครับ ใช่ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้าง พอหลาย ๆ คนก็คือแบบขอบคุณมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จริงๆพอผมลงในเพจทุกคนก็บอกว่าภาพเมื่อปีห้าเก้ากลับมาเลยภาพเมื่อปีห้าเก้าตอนทำให้ในหลวงรัชกาลที่เก้ากลับมาเลยอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกรู้สึกดีใจฮะที่ที่เรายังอยู่ในความทรงจำของของคนไทยทุกคนเพราะแก๊งนี้จริงๆอย่างป๊าเนี่ยป๊าจะปีเท่าไหร่ป๊า
กับทุก ๆคน ค่ะ คน อืม
หกสิบแปดนะครับ
ใช่เนี่ยป๊าเนี่ยจริงๆก็จริงๆเดินไม่ได้ไม่แบบเหมือนมีปัญหาที่เข่าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่ป๊าเขาสู้มากบอกว่าเป็นเป็นเป็นคนแรกเลยที่ป๊าที่แบบไปไหมไปไหมนี่ป๊าสู้มากป๊าก็แบบว่าโอ้มามาพยายามพยายามมาทำให้แบบ
มาคนแรกด้วยตอนเนี้ย
ใช่ไหมมามาก่อนผมอีกเนี่ยป๊าเป็นคนส่งมาบอกเป็นคนกลุ่มขี่มอไซค์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็จริงๆเป็นเป็นทางที่พวกเราถนัดดีกว่า
อืม ค่ะ
เป็นทางที่พวกเราถนัดเราก็จะคงเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีโครงการต่อไปเริ่มเริ่มก็คืออาจจะมีเริ่มมีน้ำมาวางให้คนที่ประชาชนที่มาเหมือนปีที่แล้วเลยฮะเหมือนปีที่แล้วมีอาหารมาแจกมีอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ค่ะ อืม แสดงว่าเราก็เดี๋ยวกลับไปนี้เราก็ได้ไปวางแผนอะไรใหม่ด้วยใช่ไหม เผื่ออะไรที่จะต้องซัปพอร์ตคนได้เราก็จะ
ก็จริงๆแทบจะไม่ต้องวางแผนเลยมันคุ้นเคยกับปีที่แล้วมานะฮะปีที่แล้วเราทำกันหนึ่งปีเต็มๆอ่าไม่ใช่ปีแล้วครั้งที่แล้ว
นำมา ครั้งที่แล้ว
เก้าปีที่แล้ว
ครั้งที่แล้วห้าเก้าเราทำกันหนึ่งปีเต็มๆแทบจะไม่ต้องวางแผนอะไรกันเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราเราเพิ่งรู้กันวันเดียวประมาณสักยี่สิบสี่ชั่วโมงนะน่าไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเรายังวางแผนอะไรกันไม่ถูกเราก็เลยเราก็เลยวันนี้เราก็เลยส่งไปในกลุ่มไลน์ส่งไปในกลุ่มไลน์ของของอ่าทำดีเพื่อพ่อแก๊งมอเตอร์ไซค์ว่าวันนี้อยากอยากให้มารวมกันนะใคร
ใช่ครับใช่เพิ่งเพิ่งแจ้งกัน
ค่ะ
ที่มาได้อยากให้มาเราจะได้วางแผนกันว่าเออมีใครอะไรยังไงตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ใหญ่ที่รู้จักเริ่มเริ่มทยอยทยอยเหมือนอยากโอนเงินช่วยผมว่าแบบ
อ๋อ
ตอนนี้มามีมีเข้ามาแล้วเริ่มเริ่มมีเข้าบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตอนนี้ประเทศไทยกำลังมีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับบริจาคอยู่อย่าเพิ่งแป๊บนึง
อ๋อ
เดี๋ยวขอขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์ก่อนว่าถ้าเราถ้าเราบอกให้คนมาร่วมกับเรามันจะเกิดผลเสียกับเราไหม
รับเป็นของยัง
อืม
เออถ้ารับเป็นของไหมหรือหรือเราจะยอมเปิดบัญชีใหม่เพื่อซื้อเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเพราะว่าตอนนี้ทาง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 เมืองนอกทางสิงคโปร์ทางมาเลทางฮ่องกงที่เป็นแฟนคลับผมเนี่ย
ง่ายกว่า
ค่ะ
ส่งมาถามผมกันเต็มเลยว่าแบบอยากร่วมด้วย
แสดงว่ามีเยอะเลยใช่ไหม
เขาอยากช่วยเรื่องค่าน้ำมันเหรอค่าน้ำมันค่าอะไรแบบนี้เพราะเราต้องใช้เดินทาง
อยากร่วมใช่ใช่อยากร่วมค่าน้ำมัน ใช่เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงๆครับเอ่อพี่ๆแก๊งแก๊งพวกนี้เอาจริงๆบางคน ไม่ได้มีตังค์ไม่ได้มีตังค์อยากมาช่วยด้วยใจจริงๆบางบางอย่างอย่างครั้งที่แล้วอย่างเงี้ยบางทีผมก็ยัดใส่มือให้ไปเติมน้ำมันนะพี่
ค่ะ อืม
ผมผมพอได้ได้ได้รับได้รับมาบ้างได้รับมาจากคนอื่นทำเสื้อทำเสื้อยังพอมีสตังค์เหลือก็ยัดใส่มือไปเติมน้ำมันนะพี่ได้กี่วันก็ว่ากันไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้พี่อาร์ตยังใช้เงินตัวเองเป็นหลักก่อนใช่ไหมครับ
อือฮึ ทุกวันนี้ใช้เงินเพิ่งวันแรกต้องใช้เงินตัวเองอยู่แล้วก็ก็จริงจริงๆปีอย่างอย่างปีห้าเก้าอย่างเงี้ยปีห้าเก้านี่ก็ใช้เงินตัวเองไปเยอะเยอะพอสมควรเพราะว่าตอนนั้นทำไปหนึ่งปีเต็มอะนะเงินพวกพวกป้าๆพี่ๆทุกคนช่วยกันเยอะแล้วก็มีมี
ใช่ใช่ครับแต่ว่า
เอฟ ซี ช่วยเยอะแต่ว่าตอนนั้นยัง <laughs> อย่างที่บอกยังไม่ได้มีดราม่าแบบนี้แต่ว่าตอนนี้บอกว่าขอพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอขอเคลียร์ขอเคลียร์
ไม่มี เหตุการณ์
step ของของการของการช่วยเหลือของคนดีกว่าอย่าเรียกอย่าเรียกรับบริจาคดีกว่าของการช่วยเหลือของคนนอกเข้ามาก่อนว่าเราจะทำ step ไหนให้โดนดราม่าน้อยที่สุด
อืม
อืมครับ
อยากถามความรู้สึกค่ะ ของคนที่มาทำ เราตั้งใจมาทำเพื่อประชาชนของท่านเนาะเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนี้?
ใช่ครับ หนึ่งเลยรู้สึกสูญเสียหนึ่งเลยความความรู้สึกแรกสูญเสียเนาะเราสูญเสียกันเราสูญเสียกันเราจริงไม่อยากไม่อยากให้เกิดหรอกแต่ว่าอย่างที่บอกว่าชีวิตคนมันก็ต้องมีมีเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าพอมันพอพอเกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยครับพอเกิดขึ้นแล้วเราก็ทำหน้าที่ประชาชนคนไทยให้มันดีที่สุดอ่าอยากตอบแทนให้อยากตอบแทนให้ไม่ได้อยากตอบแทนท่านหรอกอยากตอบแทนคนที่มาหาท่านมากกว่าครับอือฮึ
อืม ใช่ ค่ะ อืม อยากถามอาร์ตค่ะ เราแบบรู้สึกว่าสิ่งไหนที่แบบ คือท่านน่ะเป็นแรงบันดาลใจให้คนไทยหลาย ๆ เรื่องเนาะตัวเราค่ะมีสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ย เนี่ยเรายึดมั่นนะ มาแบบเป็นคำสอนของเรา อะไรอย่างเงี้ย ในการดำเนินชีวิต
อืมเมื่อเมื่อเช้าเพิ่งฟังเองว่าเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติชาติไทยเองครับเอ่อพระพันปีเขาจะเขาซีเรียสเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยมากว่าแบบทำไมถึงเด็กๆเดี๋ยวนี้ถึงไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์ชาติไทยเลยจริงๆมันเป็นที่น่าภูมิใจนะเกี่ยวกับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยทั้งๆที่แบบไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกเขาไม่ได้มีประวัติศาสตร์อะไรเลยแต่เขาพยายามจะสร้างประวัติศาสตร์ของเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราควรจะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ควรจะอยู่กับเราแล้วก็อยู่อยู่กับอยู่กับพวกเราไปอีกนานเลยอือฮึ
ค่ะอืม เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหลังจากนี้อาร์ตก็อัปเดตผ่านเฟซบุ๊กเนาะ ให้ทุกคนได้รู้ว่าเออยังไงเผื่อ
ได้ครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตผ่านเฟซบุ๊กไปเรื่อยๆ
เผื่อแบบอืม
ครับแต่ขออนุญาตถามนิดนึงครับพี่อาร์ตส่วนตัวเคยถวายงานหรือรับใช้พระองค์ท่านไหม
เคยมารับเสด็จอย่างเดียวครับเคยมารับเสด็จอย่างเดียวครับเพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เด็กๆอาร์ตอยู่
เสียงไม่ได้ยินเลย
ตรงสนามม้านางเลิ้ง
อืม
ตรงสนามม้านางเลิ้งจริงคือเป็นบ้านส่วนพระองค์เลยจริงๆชื่อบ้านคืออะภูมิพลเลยครับเป็นชื่อบ้านคือภูมิพลเลยนั่นแหละครับก็เลยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าก็เลยรู้สึกว่าเอ่ออยากอยากอยากตอบแทนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ค่ะ อื ม อือ ๆ